รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์จึงมีข่าวแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยๆ เพราะว่าสองประเทศนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟหรือ Pacific Ring of Fire ซึ่งก็คือแนวร่องสมุทรและแนวภูเขาไฟบริเวณขอบแผ่นเปลือกโลกที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ วงแหวนแห่งไฟนี้จะทอดตัวยาวโค้งเป็นรูปเกือกม้าอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกพาดผ่านทวีปออสเตรเลีย เอเชีย อเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ รวมทั้งหมด 31 ประเทศ ยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตร โดยในแนววงแหวนนี้ก็จะมีภูเขาไฟอยู่ถึง 452 ลูก คิดเป็น 75% ของภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ทั่วโลก และเป็นแนวที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยที่สุดถึง 90% ของแผ่นดินไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั่วโลกยังไงล่ะคะ